ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เค เค สี่ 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 แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ยูฟ่าหนึ่งหกแปด
ร่วมรับทีเด็ดปังๆ ลุ้นบอลเข้าจังๆ ลุ้นกินกำไรคำโตๆ ไปกับมาโก้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆคนไหนอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมจากมาโก้นะครับ สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค สี่ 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 ก็จะมีทีเด็ดให้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค สี่ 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 รับทีเด็ดกันทุกวัน ก็เหมือนอย่างเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าวันนี้มาโก้จะมีคู่ไหนดี คู่ไหนเด็ด คู่ไหนโดน คู่ไหนทำกำไรนะครับ เรามาสรุปผลทีเด็ดของมาโก้เมื่อวานก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง
สำหรับผลมาโก้เมื่อวานก็เข้าแค่คู่เดียวนะครับเสียไปสาม ห้าวันย้อนหลังตอนนี้ก็ ไม่บวกไม่ลบนะครับเริ่มกันใหม่เดี๋ยวนี้จัดไปครับสี่ตัวครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากได้รับทีเด็ดปังๆโดนๆอย่างนี้ก็แอดไปเลยนะครับที่ เค เค สี่ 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 นะครับ ก็จะมี แอดมินนะครับคอยตอบแล้วก็ให้ทัศนะทีเด็ดทุกวัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้มาโก้จะมีทีเด็ดตัวไหนมาฝากเพื่อนๆบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ
มากันที่คู่แรกนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นฟุตบอลในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ เอ ซี มิลานคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดนะครับก็เสมอกันมาในบ้านของ เอ ซี มิลานศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดนิวคาสเซิลชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองส่วน เอ ซี มิลานฟอร์มห้านัดหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับสำหรับราคานะครับวันนี้ก็เปิดมาที่นิวคาสเซิลนะครับต่อครึ่งลูกสำหรับคู่นี้นะครับมาโก้มองว่าถ้าใครชนะก็มีโอกาสเข้ารอบนะครับต้องไปลุ้นผลอีกคู่หนึ่งระหว่างดอร์ทมุนด์กับ ปารีสนะครับวันนี้น่าจะต้องทำให้ดีที่สุดนิวคาสเซิลได้เปรียบได้เล่นในบ้านต่อครึ่งลูกวันนี้คิดว่าน่าจะทำสำเร็จครับมาโก้ขออยู่เจ้าบ้านไว้ก่อนนิวคาสเซิลวันนี้มีของเด็ดจัดไปครับ คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของดอร์ทมุนด์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเปแอสเช คู่นี้นะครับเจอกันนัดล่าสุดก็เป็นปารีสนะครับเอาชนะดอร์ทมุนด์ไป สองศูนย์ สำหรับกลุ่มนี้ดอร์ทมุนด์ก็เป็นจ่าฝูงนะครับ มีสิบแต้ม ก็ค่อนข้างที่จะการันตีเข้ารอบนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดหลัง ดอร์ทมุนด์ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนปารีสฟอร์ม ห้า นัดหลังชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง สำหรับราคานะครับวันนี้ก็เปิดมาที่เจ้าบ้านเปเชต่อครึ่งลูกสำหรับคู่นี้นะครับมาโกมองว่าเปเชมีทางเดียวเท่านั้นที่จะเข้ารอบก็คือต้องชนะนัดนี้นะครับเปิดมาราคาครึ่งลูกก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับการออกไปเยือนดอร์ทมุนด์วันนี้ดอร์ทมุนด์ในบ้านน่าจะแข็งแกร่งพอตัวคู่นี้มาโกคิดว่าน่าจะจบเสมอครับมาโกขออยู่เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ครับ คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่ของเซลติกจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเฟเยนูร์ดคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นเฟเยนูร์ดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเซลติกไป สองศูนย์ สำหรับกลุ่มนี้นะครับเซลติกก็อยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่มนะครับส่วนเฟเยนูร์ดก็อยู่อันดับสามคู่นี้ผลแพ้ชนะก็ไม่เป็นผลอะไรนะครับเพราะว่าอีกสองทีมแอตเลติโกมาดริดกับลาซิโอก็การันตีเข้ารอบไปแล้วนะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังนะครับเซลติกชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนเฟเยนูร์ดฟอร์มห้านัดหลังชนะสามแพ้สองราคาวันนี้นะครับก็เปิดมาที่เฟเยนูร์ดต่อเสมอควบครึ่งลูกนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมาโก้มองว่าบอลไม่มีผลอะไรสู้กันก็เพื่อศักดิ์ศรีนะครับวันนี้เซลติกได้เล่นในบ้านมาโก้คิดว่าด้วยเสียงเชียร์จากแฟนบอลน่าจะมีลูกฮึดดูแล้ววันนี้น่าจะเก็บชัยได้มาโก้ขออยู่เจ้าบ้านเซลติกครับ และคู่สุดท้ายสำหรับมาโก้วันนี้นะครับก็จะเป็นคู่ของปอร์โต้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของชัตเตอร์โดเน็ตคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดก็เป็นปอร์โต้นะครับบุกไปเอาชนะชัคเตอร์โดเน็ตถึงถิ่นสามประตูต่อหนึ่งสำหรับฟอร์มห้านัดหลังนะครับปอร์โต้ชนะสามแพ้สองส่วนชัคเตอร์โดเน็ตฟอร์มห้านัดหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งสำหรับกลุ่มนี้นะครับก็ปอร์โต้กับชัคเตอร์โดเน็ตก็มีลุ้นเข้ารอบทั้งสองทีมนะครับคู่นี้ใครชนะก็เข้ารอบทันทีดูแล้ววันนี้น่าจะใส่กันเต็มเหนียวนะครับราคาเปิดมาที่ปอร์โต้ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้นะครับมาโก้มองว่านัดที่แล้วปอร์โต้ก็บุกไปถล่มชัคเตอร์โดเน็ตถึงถิ่น สามหนึ่ง วันนี้ได้เล่นในบ้านหนึ่งเม็ดมีแน่นอนลุ้นเม็ดสองปอร์โต้วันนี้จัดไปครับปอร์โต้เข้ารอบแน่นอน
ครับผมก็สรุปกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆว่ามีตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนตัวไหนโดนใจตรงใจเพื่อนๆบ้างนะครับก็สามารถเลือกไปทำกำไรได้เลยนะครับชอบตัวไหนรักตัวไหนไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมและเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทีเด็ด วี ไอ พี จากมาโก้นะครับก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เค เค ซี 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 ได้เลยนะครับก็จะมีทีเด็ดให้กันทุกวันแอดมินเราเนี่ยจะตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวมาโก้จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับท่านไหนสนใจรับทีเด็ดก็เข้ามาได้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวจะเอาทีเด็ดมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ